สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศการจับฉลากของขวัญกันวันนี้นะคะ
ต่อไปนะคะ ต่อไป หัวหน้า LP เรา อิ่มหรือยัง
เริ่มจากผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในกะกลางคืนก็คือพี่สุรการยศนวลจ้า จับคนแรก
ปีที่แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลำดับต่อไปคือพี่แม็ก G03 ค่ะ หัวหน้าชุดผู้ที่เฮ็ดอิหยังก็บ่จ่ม เฮ็ดอิหยังก็บ่ว่า ลูกน้องเฮ็ดจั่งใดก็เซยค่ะ ดีอีหลีค่ะ ยกนิ้วให้ค่ะ
นี่ไง 23 ทั้งหมดเลย โอเค
อันนี้ของพี่นะ
ลำดับต่อไปค่ะ บก.4 นะคะ อันนี้คือหัวหน้ากะกลางคืนนะจ้า หัวหน้าผู้ซึ่งได้รับตำแหน่งใหม่มาสดๆ ร้อนๆ ค่ะ ต่อมาก็ถึงคิวตะวันเองค่ะ กะกลางคืนจับก่อนนะคะ เพราะว่าจับแล้วต้องฟ้าวไปเข้าจุดจ้ะ
เลขที่ออกคือ
ตกลงเลขอะไรวะ 6 หรือ 9 เนี่ย
จะเอา 6 หรือเอา 9
เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น 6 ถ้าเลข 9 ไม่น่าจะ
ใช่ เลข 6 จริง
หมายเลข 6
หมายเลข 6 แทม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  อันนี้ของหมายเลขนะคะ หมายเลขอะไร อ๋อ อันนี้มีประโยชน์นะ เพื่อสุขภาพนะ
ได้ของรางวัลเป็นของป๋าเทพค่ะ ต่อมาก็คือพ่อหมูปุยปุยค่ะพี่น้องค่ะ ลุ้นอยู่คือกันว่าสิจับได้ของไผ จับได้ของเจ้าของซะเนาะ
หมายเลข 2
หมายเลข 2 แทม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  ของพี่หลิง
ของรางวัลเป็นของพี่หลินพนักงานใหม่นะคะพี่น้องค่ะ นี่คือของรางวัลที่เราได้มามื้อนี้ค่ะพี่น้อง สองกล่องค่ะ ต่อมาก็เป็นการลุ้นรางวัลพิเศษค่ะพี่น้องค่ะ เป็นรางวัลที่เรารอคอยค่ะ รางวัลอันนี้ทุกคนมีสิทธิ์จับนะคะ แต่ว่าของรางวัลมีเพียงเก้าเบอร์เท่านั้นค่ะ บ่แม่นว่าสิได้ทุกคนนะคะ
หมายเลข 6 รางวัลใหญ่ออกแล้วนะครับ
และแล้วรางวัลพิเศษชิ้นแรกก็ออกไปค่ะพี่น้องค่ะ หมายเลข 6 ค่ะ บก.4 กะกลางคืนได้นะคะ
ต่อไป
ลำดับที่2มาลุ้นกันต่อไปค่ะว่าเฮาสิหมานบ่จ้ะพี่น้องจ๋า
เหลืออยู่ในทอง
หมานบ่หมานบ่หมานบ่โอ๊ยจับมา3ปีก็บ่เคยได้ค่ะพี่น้องค่ะ
เราลุ้นเองเลย หมาย
หมานนะคะปีนี้มาพร้อมดวงจริงๆก็ยังว่าอ้าวต่อไปเลยจ้า
ลุ้นเองเลย
หมายเลขสี่ค่ะหมายเลขสี่ เซอร์วิสค่ะ service
หมายเลข4เป็นรางวัลจากแผนก service นะคะทุกๆคนปีนี้หมานทั้ง2คนเลยจ้าอ้าว
รอบนี้ถ้าจับแล้วไม่ได้อีกไม่ต้องเอาเลยนะ
มาเบิ่งคนต่อไปค่ะคนนี้คือพี่แคร์บก3นะคะบก3
ให้คนอื่นไปเลย
กลางวันนะคะทุกๆคน
เนี่ยของใคร เนี่ยของใครรู้ไหม มา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ที่เองบอกว่าไปขึ้นมะขามหวานใช่ไหมแต่ตอนนี้ใช่ไหมโอเค
แล้วก็มาลุ้นรางวัลพิเศษกันค่ะรางวัลพิเศษนี่พี่แค่สิแตกทุกปีนะคะตั้งแต่วันเข้างานมาเห็นจับยามใดก็แตกยามนั้นค่ะมาเบิ่งปีนี้ว่าสิแตกบ่แตกแตกบ่แตกแตกบ่แตก ลุ้นเอาเอง
พี่จับรางวัลพิเศษยัง ยังมาจับเลยก็ได้
หมายเลขเจ็ดค่ะ
โอ้โหหมายเลข7
สรุปคือแตกแตกอีกแล้วค่ะคนคนนี้เขาหมานอีหลีค่ะมาพร้อมดวงเลยจริงๆก็ยังว่าก็ยังว่า
เดี๋ยวนะแอะ พี่ไปเซ็นค่าข้าวของไอ้ นี่แหละไม่แฟนเขาด้วย เมื่อกี้นะเมื่อกี้รางวัลพิเศษ
ค่ะสำหรับความสนุกสนานในค่ำคืนนี้มันก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะปีนี้บ่ขาดทุนจ้า